สวัสดีครับ วันนี้ทนายใส่ล้อจะมาตอบคำถาม สมาชิกท่านหนึ่งครับ ที่สอบถามว่าอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม จะต้องตกเป็นจำเลย ถูกดำเนินคดีในศาลในข้อหาดูหมิ่นศาสนาตามที่มีทนายความท่านหนึ่งได้ไปแจ้งความกล่าวทุกข์ ร้องทุกข์กล่าวโทษ ที่สอบสวนกลาง หรือไม่ แล้วก็เกิดเป็นคดีป้าบเขาให้นะครับ อย่างที่ ตามข่าวนะครับ วันนี้นะครับ ตามเนื้อข่าวที่ผมดูนะครับ ก็ทนายท่านนั้นก็บอกว่าอาจารย์เบียร์ทำผิด ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 206 ซึ่งในประมวลกฎหมาย อาญามาตรา 206 นั้น เขาบัญญัติว่า ผู้ใดกระทำการใดๆแก่วัตถุหรือสถานที่อันเป็นที่เคารพ ในทางศาสนาของหมู่ชนใด อันนี้ไม่จำกัดว่าจะเป็นศาสนาพุทธศาสนาคริสต์หรืออิสลามนะครับ การกระทำนั้นเป็นการเหยียดหยามศาสนานั้นต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่1 ปีถึง7 ปี กฎหมายบัญญัติไว้อย่างนั้น โดยทนายท่านนั้นก็กล่าวอ้างว่าอาจารย์เบียร์ ได้ดูหมิ่นโดยในการไลฟ์สด บอกว่ามีวัดบางวัด สร้างศาลาใหญ่โตจากเงินบริจาคของประชาชนแต่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ พระภิกษุสงฆ์ก็มีแค่คนองค์สององค์อยู่ในวัด เมื่อไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็มี สุนัขเข้าไปเกาขี้กลาก จิ้งจกก็ไปขี้ใส่เฉยๆทนายท่านนั้นก็เลยตีความว่าเป็นการดูหมิ่น เหยียดหยามศาสนาพุทธ เราแจ้งความร้องทุกข์นะครับ ผมขอเรียนอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปหลังจากมี การไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษแล้ว พนักงานสอบสวนก็จะวินิจฉัยว่าจะรับเป็นคดีหรือไม่ ถ้าพนักงานสอบสวนไม่รับเป็นคดีก็จบ ไม่ไปต่อไม่ถึงศาล ถ้าพนักงานสอบสวนรับเป็นคดี ก็จะรวบรวมหลักฐานอาจจะออกหมายเรียกอาจารย์เบียร์มาให้ถ้อยคำ ออกหมายเรียกรวบรวมพยานหลักฐานบุคคลอื่นมาดู มาให้ความเห็นว่าคำพูดอาจารย์เบียร์ตรงนั้นเนี่ย มันทำให้กระทบกระเทือนขนาดไหนยังไง ประกอบกัน แล้วก็ วินิจฉัยสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้อง ถ้าสั่งไม่ฟ้องก็ยังไม่ยุติ เมื่อเป็นคดีแล้วก็ต้องส่งพนักงานอัยการเพื่อพิจารณา พนักงานอัยการก็อาจจะสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้อง เป็นอีกขั้นหนึ่ง ถ้าพนักงานอัยการสั่งฟ้องเรื่องถึงจะถึงศาล ยังมีขั้นตอนอีกไกลมาก ในความเห็นส่วนตัวผมนะครับ ไม่ถึงครับ พนักงานสอบสวน ดูง่ายๆก็รู้แล้วว่ามันไม่น่าจะถึง น่าจะไม่รับเป็นคดี เรื่องนี้ มันเป็นประเด็นความขัดแย้งส่วนตัวที่ไม่ชอบกันนะครับ เพราะกฎหมายไม่ต้องเป็นนักกฎหมายมาตีความนะครับ แม้แต่คุณแพรรี่แกไม่ได้เรียนกฎหมายแกยังรู้ ว่ามันไม่เข้าข่าย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับอาจารย์เบียร์ไม่ได้ไปศาลแน่นอน ขอบคุณมากครับ